สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ครับ มีลูกค้าส่งหัวเครื่องมาซ่อมนะครับ ตัวนี้ลูก คุณสุภกร จิตธรรมไพบูลย์นะครับ จากจังหวัดไหนเนี่ย ไม่ได้เขียนมาเอาลองแกะดู อาการ ทุกครั้งนะครับ ผมจะบอกให้ลูกค้าเขียนอาการ ไว้ ใส่ไว้ด้านในกล่องนะครับ เป็นหัวเครื่องตัดหญ้า อ๋อ ตัวนี้น่าจะเป็นโรบินนะครับ จะส่งมาซ่อม อาการ ไม่ได้เขียนมาบอกนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ดูในแชทนะครับเดี๋ยวดู ภายนอกก่อน คือตัวนี้ลูกค้าน่าจะเปลี่ยนหัวเทียนมาเรียบร้อยฮะ ครับ หมด นี้เปลี่ยนมาละ ไกเร่งเปลี่ยนมาละ ขอดู
โอ้เนาะ
ลองแกะดู ตัวนี้โรบิน ตัวแท้นะครับแต่คาบูแกเปลี่ยนมาแล้วนะครับ คาบูยังไม่ใช่ของเดิมนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปไล่ดู อาการที่แกบอกไว้ในแชทนะครับที่ทักเข้ามาแต่ แกไม่ได้เขียน มาไว้ มาบอก ผมทางเราจะประเมินราคาซ่อมก่อนครับว่าค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่ถึงจะแจ้งถึงจะ ซ่อมนะฮะ ไม่ได้ซ่อมสุ่มสี่สุ่มห้านะครับลองเปิดตัวนี้อีกตัว ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าอาการ ส่งมาจากสมุทรสาครนะครับ อาการฝาวาล์วน้ำมันเครื่องดัน เครื่องติดร้อนแล้วน่าจะดันนะอาการนี้คือเครื่องน่าจะหลวมนะฮะถ้ามันดันพ่นออกมาทางท่อระบายนะครับ ถ้าเป็น4จังหวะ เนี่ยตัวเมื่อวานที่ผม เช็คที่มาเมื่อวานนะครับของคุณอิทธิพลจาก จันทบุรีนะผมเปลี่ยนคาบูไปเรียบร้อยกำลังจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับมันมีอาการแบบนี้ออกมาผมเลยไม่กล้าจะ จัดส่งไปเลยถามแกก่อนครับมันจะมีควันออกมาเห็นหรือเปล่าฮะเวลาร้อนๆเนี่ย คืออาการเนี้ยคือเครื่องมันหลวมครับควันขาว มันเผาไหม้ไม่หมดครับทำให้ หัวเทียนแฉะแล้ว ได้เปลี่ยนหัวเทียนบ่อยฮะนะมันหายไปเป็นบางครั้งฮะ ถ้าเราเร่งขึ้นมาเนี่ยฮะ มันจะมาควันถ้าเราเร่งมาปุ๊บนะฮะมันก็จะออกมา ตัวเนี้ย ถ้าจะให้ดีนะมันก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ทางเราไม่อยากจะส่งกลับให้ลูกค้าไปครับเพราะ มันไม่ 100% นะครับ มันยังมีควันอยู่มันไม่เต็มร้อยฮะ เลยจะแจ้งให้ลูกค้าไป เดี๋ยวเอาไปใช้เดี๋ยวมีอาการร้อนๆแล้วดับขึ้นมาอีกเดี๋ยว หาว่าทางร้านซ่อมไม่ดีครับ จึงแจ้งมาให้ลูกค้าทราบเนี่ยมันไม่มีละควันเนี่ยมันมาเป็นบางครั้งนะครับ คือลูกสูบมันหลวมครับเสื้อสูบน่าจะเป็นรอยครับลองเร่งดู เร่งปุ๊บ ยิ่งเร่งนะฮะควันมันจะออก นะ ถ้าลองปล่อยเดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวควันกระจายฮะ เดี๋ยวผมจะทำการติดทิ้งไว้แบบนี้ฮะเดี๋ยวจะแจ้งให้ลูกค้าทราบอีกทีว่าลูกค้าจะซ่อมหรือเปล่าถ้าไม่ซ่อมก็ เอาไปแบบนี้ฮะเนี่ยฮะควันออกมาอีกละเนี่ยฮะ ถ้าปล่อยไปเดี๋ยวเสียชื่อร้านอีกครับ เลยไม่อยากจะ ปล่อยไปครับแต่ในส่วนของที่ตีปอกเสร็จเรียบร้อยฮะผมจะทำการจัดส่งวันนี้นะครับใส่กล่องเรียบร้อยฮะ เนี่ย แล้วตัวนี้จะเป็น ในส่วนของมอเตอร์นะครับลูกค้าเก็บเงินปลายทางครับจากสุพรรณบุรีฮะเดี๋ยวจะส่งให้วันนี้ครับเก็บเงินปลายทาง 5,800 ครับเป็นมอเตอร์3แรงครับ นะฮะ เดี๋ยว
ครับผมยาวนี่ใส่ก็
ตัวนี้ที่ส่งมาเมื่อกี้นะดูหน้ากล่อง เขียนว่าไงน้ำมันพ่นออกจากรูระบายนะครับสังเกตดู นะฮะ เนี่ยมีแต่น้ำมันเครื่องทั้งนั้นเลยนะ ดูคราบน้ำมัน เวลาร้อนๆแล้วมันพ่นออกอะฮะ เครื่องตัวนี้ลูกค้าน่าจะซ่อมมาแล้วคาบูเห็นใหม่ๆ นะคาบูใหม่กิฟเลยฮะ เดี๋ยวจะทำการเช็คก่อน ให้มันติดก่อนแล้วจะแจ้งอาการให้ลูกค้าไป ว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่จะซ่อมหรือเปล่า ถ้าไม่ซ่อมก็จัดคืน เจ้าของเดิม ถ้าซ่อมก็จะซ่อมกันไปครับ ราคาซ่อมมีลูกค้าถามมานะครับ การซ่อมแต่ละครั้ง ประมาณเท่าไหร่มันประมาณไม่ได้ครับมันต้องดูแบบนี้ครับผมจะต้องมาเช็คก่อนว่าอะไรมันเสียบ้าง แล้วก็จะแจ้ง เป็นอย่างๆไปครับว่าจะเปลี่ยนอะไรไปบ้างจะไปตีเหมารวมไม่ได้ฮะ เดี๋ยวต้องทำการ สตาร์ท ลองให้มันติดก่อนครับแล้วสตาร์ททิ้งไว้ฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแท้ครับ GX35 แต่สติกเกอร์แกน่าจะหลุดนะฮะ พวกนี้เป็นเรื่องปกติครับเครื่องยนต์มีการเสียสึกหรอเป็นเรื่องธรรมดาครับ เครื่องเล็กๆขนาดรถ เครื่องรถยนต์ราคาเป็นล้านก็ยังเสียเป็นเรื่องปกติครับถ้าเสียแล้วซ่อมได้มีอะไร คุ้มอยู่ครับ ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเช็คก่อนครับ ตัวโรบินนะฮะ เครื่อง2จังหวะเนี่ยเวลาซ่อมอ่ะค่าใช้จ่ายมันจะน้อยกว่าครับเพราะมันไม่มีอะไรเยอะแยะซับซ้อน มากมายไป เหมือนเครื่อง4จังหวะ เดี๋ยว ลูกสูบน่าจะติดนะครับตัวนี้ผสมออโต้ลูปน้อย มันดึงไม่ไปครับ ติดไหมช่าง ตัวนี้โรบินครับ เนี่ยมาดูเครื่องที่ติดทิ้งไว้มันมีควันจริงๆนะฮะเลยไม่อยากจะ ปล่อยให้ลูกค้ากลับไปครับ ถ้ากลับไปยิ่งอยู่จันทบุรีไกลอ่ะ มันมีปัญหาไป ไม่รู้ไปแก้ทางไหนอีกเนี่ยฮะมีควันจางๆนะครับ ดูโรบินนะดูโรบินตัวนี้ น่าจะทิ้งไว้นานนะ ลูกสูบ ไปเรียบร้อยแล้วลูกสูบเสื้อสูบชุดนี้มันขายเป็นชุดครับ มันจะไม่มีแท้บอกนะฮะ มันก็จะมี ของก๊อปนี่แหละครับพูดตามตรงของก๊อปใส่ไปทั้งชุดเลย750 บาทรวมค่าแรงนะครับ นะฮะ นี่น่าจะผสมมอเตอร์ลูปน้อยครับ เนี่ยครับอาการเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ลูกค้าทราบอีกทีครับถ้าเวลาเปลี่ยนไปเรียบร้อยผมจะเช็คทีเดียวเลยครับซีลข้างข้อ2ตัว ซ้ายขวาล้างคาบูไปให้เรียบร้อยครับแล้วก็จะลองติดทิ้งไว้เหมือนกันครับเหมือนเครื่อง4จังหวะ นะครับเดี๋ยวตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนครับรู้อาการแล้วเดี๋ยวแจ้งบอกลูกค้าอีกทีครับ ประมาณ700กว่าบาทน่าจะจบตัวนี้นะฮะ แต่ตัว4จังหวะเนี่ย มันทำไม่เหมือนกับ2จังหวะครับมันจะคว้านเหมือนรถจักรยานยนต์เหมือนรถยนต์ไม่ได้ครับมันจะต้องตีปอกเอาปอกมาดู ทำการตีปอกสูบแล้วเปลี่ยนลูกสูบแหวนใหม่ฮะลูกค้าถามมาทำไมไม่เปลี่ยนเฉพาะแหวนลูกถ้าเปลี่ยนเฉพาะแหวนกับลูกมันไม่มีผลครับเพราะเสื้อสูบมันเป็นรอยไปแล้ว ถ้าเปลี่ยนไป เสียเงินฟรีครับผมไม่อยากจะทำแล้วก็เสีย ชื่อเสียงร้านอีกเดี๋ยวก็กลับมา ทำทีเดียวทำให้มันจบๆไปเลยครับ แล้วก็ไม่ 2-3 ปีค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ ตีปอก นะทำการตีปอกเปลี่ยนลูกแหวนลูกใหม่เลยนะฮะตัวนี้ก็ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ตัวแท้ นะฮะ ตีปอกสูบ เป็นปอกสำเร็จครับตี เป็นปอกเหล็ก สำเร็จคว้านเข้าไปตี สวมเข้าไปแล้วเชื่อมกันหลุดครับ มันเลยมี size standard อย่างเดียว มันจะ ไม่มีไซส์1ไซส์2เหมือนรถยนต์รถจักรยานยนต์นะฮะ นะครับ ถ้าทำให้มันจบเลยทีเดียวฮะ ปิดเลยปิดทิ้งไว้เดี๋ยว ผมจะแจ้งลูกค้าอีกที สตาร์ทให้มันติดอ่ะ เนี่ย ตัวนี้นะครับ เนี่ยเห็นควันหรือยัง ปล่อย มันเดินเบาไม่ได้ครับเดี๋ยวตั้งรอบอีกทีหนึ่ง น่าจะหลวมครับเสียงมันดังผิดปกติฮะแกกๆด้านในฮะเหมือนเสื้อจะเป็นรอยครับถ้าอาการแบบนี้ ตั้งให้มันสูงๆเลยก้า เราเปิดฝานี้เลยไอ้ต่อเปิดฝาหัวมันเนี่ย เอาสตาร์ท เนี่ยเดี๋ยวสตาร์ททิ้งไว้นะ คืออาการคือร้อนๆนะฟังเสียงไหมเสียงผิดปกติฮะเสียงไม่สมเป็นกับเครื่อง4จังหวะเลยฮะเสียงดังมากคือร้อนๆแล้วน้ำมันมันจะดัน พ่นออกมาทาง ท่อระบายดึงท่อระบายออก เนี่ยเห็น เนี่ยทั้งหมดเลยฮะเพราะอากาศเครื่องมันหลวมอากาศภายในมันดันออกมา มันจะมีไอ เนี่ย ไอควันออกมาทางท่อไอดีฮะ ถ้าเราปิดฝานี้ปุ๊บใช้ได้สักพักนะฮะมันจะดูดไอน้ำมันเครื่องเข้าไปในยิ่งจะเป็นควันทำให้เครื่องดับนะครับ นี่คืออาการ เครื่องหลวมครับ ถ้าเสียงมันดีนะ ถ้าเสียงมัน ปกติเสียงเงียบถ้ามันพ่นออกมาทางท่อระบายเนี่ย สี่จังหวะมันจะมีลิ้นเนี่ย มันจะมีลิ้นวาล์วก้นถังนะฮะ ก้นอ่างน้ำมันเครื่องถ้ามันไม่สนิทนะ หรือว่าแรงมันใช้แรงดูดของเครื่องนะ ถ้ามันสึกมันก็มีสิทธิ์ที่จะ พ่นออกมาทางนี้เหมือนกันเนี่ยสังเกตดูนะ เนี่ยเครื่องหลวม 100% เลยฮะ ถ้าทำก็จบครับ ตัวนี้คาบูลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วไม่ได้เปลี่ยนคลัตช์ก็จะอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทครับ1,000 กว่าบาทปลายๆครับรวมค่าแรงเรียบร้อยตัวนี้นะ ตัวนี้จากสมุทรสาครนะ ควันเต็มเลยฮะ ปิดเลย เนี่ยครับ จะแจ้งลูกค้าให้ทราบอีกทีหนึ่งครับก่อนซ่อมว่าอาการมันเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ถ้าจะทำก็จะทำเหมือนตัวนี้ตีปอกเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่ เหมือนตัวนี้เลยครับ สี่จังหวะต้องทำแบบนี้ถึงจบครับ ถ้าเปลี่ยนเฉพาะลูกแหวนไม่มีทางจบครับเดี๋ยว 2-3 วันก็เข้าหาช่างอีกทีแต่ตัวนี้2จังหวะ โรบิน ยี่ห้อแพงยังไงก็ช่างครับ เสียทั้งหมดครับ คุณจะเป็นเครื่องตัดหญ้าเทพจากไหนมาเสียทั้งหมดครับ ถ้าใช้ไม่ถูกหรือมีคนใช้หลายคน ตัวนี้น่าจะลืมผสมมอเตอร์ลูป 100% เลยครับ เสื้อสูบลูกสูบเป็นรอยไหม้หมดครับ นะ
พี่น้องอสมตำบลหนองตอง
ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ
ตำรวจภูธรหนองตอง